ท่านผู้ฟังครับ ข้าวไทยยังคงเป็นที่ต้องการของตลาดโลกอย่างต่อเนื่อง ช่วง 10 เดือนที่ผ่านมา ไทยส่งออกข้าวไปแล้วกว่า 8 ล้านตัน ซึ่งส่งผลดีต่อราคาข้าวในประเทศ และเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ส่วนช่วงที่เหลือของปีนี้ และแนวโน้มในปีหน้าจะเป็นอย่างไร รับฟังจากนางอารดา เฟื่องทอง อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ สัมภาษณ์โดยเอกวินกากานิครับ
ขอบคุณครับ ช่วงนี้ข้าวไทยของเราราคาดีต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ วันนี้พูดคุยกับท่านอารดาเฟื่องทองครับ อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศครับ จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์การส่งออกข้าวนะครับ สวัสดีครับ ท่านอธิบดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเอกวิน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง
การส่งออกข้าวของไทยครับ เอาเป็นตัวเลขในช่วง 10 เดือน ปริมาณแล้วก็มูลค่าเนี่ยเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าสำหรับการส่งออกข้าวไทยในปี 2567 นี้นะคะก็เติบโตอย่างต่อเนื่องเลยนะคะก็ในช่วง 10 เดือนแรกนะคะของปีนะคะตั้งแต่มกราคมจนถึงตุลาคมนี้นะคะไทยก็ส่งออกข้าวแล้วนะคะมีปริมาณทั้งหมดนะคะ 8.35 ล้านตันนะคะเพิ่มสูงขึ้นถึง 20.32% เลยทีเดียว
ครับ
คิดเป็นมูลค่าณปัจจุบันนะคะก็ 191,031 ล้านบาทหรือว่าคิดเป็นเหรียญนะคะก็ประมาณ 5,411 ล้านเหรียญสหรัฐค่ะซึ่งถ้าคิดเป็นมูลค่านะคะเพิ่มสูงขึ้นถึง 39.81% เลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ซึ่งก็เรียกได้ว่าทั้งปริมาณแล้วก็มูลค่านะคะเราเพิ่มสูงขึ้นมากเลยนะคะสาเหตุหรือว่าปัจจัยอะไรนะคะที่ทำให้ข้าวไทยของเราปีนี้
ครับ
10 เดือนแรกที่ค่อนข้างดีเนี่ยนะคะ หลักๆเลยนะคะก็เป็นผลมาจากผู้นำเข้าข้าวเนี่ยนะคะมีความต้องการที่จะนำเข้าข้าวเนี่ยนะคะมี4เรื่องด้วยกันนะคะ
ครับ
เรื่องแรกเลยนะคะก็คือผู้นำเข้าข้าวเนี่ยเขาต้องการนำเข้ามาเพื่อใช้บริโภคนะคะ
อืม
เรื่องที่2เนี่ยก็เพื่อที่จะเก็บไปเป็นสต็อกนะคะเก็บสต็อกไปเพื่อความมั่นคงทางด้านอาหารนะคะเป็นเรื่องที่1เรื่องที่2คือเก็บสต็อกเพื่อบรรเทาผลกระทบจากภาวะภัยแล้งทั่วโลกก็ประสบกับปัญหาภัยแล้งก็เลยทำให้ประเทศผู้นำเข้าข้าวเนี่ยต้องการที่จะสต็อกข้าวเพิ่มขึ้นก็เลยทำให้มาซื้อข้าวปีนี้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ส่วนที่3เนี่ยก็คือเนื่องจากเขาต้องการบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเงินเฟ้อทางด้านอาหารนะคะอีกประเด็นนึงที่สำคัญนะคะที่ทำให้ปริมาณแล้วก็มูลค่าของการส่งออกข้าวของไทยนี้ค่อนข้างดีในปีนี้ก็คือเนื่องมาจากว่าอินเดียนะคะซึ่งเป็นประเทศที่ส่งออกข้าวเนี่ยสูงที่สุดในโลกเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
มีมาตรการระงับการส่งออกข้าวขาวมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะคะจนกระทั่งต่อเนื่องมาจนถึงตุลาคมปีนี้ก็เรียกได้ว่าคู่แข่งเราลดไปหนึ่งก็เลยทำให้การส่งออกข้าวของเราก็เลยดีขึ้นมาตามลำดับข้าวของไทยก็มีคุณภาพที่ดีด้วยแล้วเราก็สามารถ supply ให้กับผู้นำเข้าได้ด้วยก็เลยทำให้เขาก็มาสั่งซื้อกับเราเยอะขึ้นนะคะ
ครับครับ
แล้วก็ปัจจัยสุดท้ายนะคะอันที่4เลยก็สำคัญมากๆก็เนื่องจากว่านโยบายของท่านนายกนะคะที่เราก็จะมีตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้แล้วก็รวมไปจนถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะท่านพิชัยนฤทธพันธ์เนี่ยนะคะก็ได้มอบนโยบายนะคะให้กรมการค้าต่างประเทศแล้วนะคะเร่งขับเคลื่อนผลักดันการส่งออกข้าวเพื่อสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยเนี่ยนะคะเป็นผลสำเร็จของ10 เดือนในที่ผ่านมานี้ละกันค่ะ
ครับครับ10 เดือนที่ผ่านมา ปริมาณกว่า 8 ล้านตันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งปัจจัยอย่างที่ท่านอธิบดีได้บอกไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่มีการนำเข้าข้าวของไทยต่อเนื่อง แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของข้าวไทยของเรานี่แหละที่มีปริมาณเพียงพอกับความต้องการตอบสนองตลาดข้าวของโลกได้นะครับผม อย่างตลาดส่งออกสำคัญมีอะไรบ้างครับ
ค่ะก่อนจะไปตลาดนิดนึงก็ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงว่าชนิดข้าวส่งออกของเราเนี่ย
ครับ อืมครับครับ
เรามีข้าวขาวนะคะข้าวหอมมะลิมีข้าวนึ่งข้าวหอมไทยข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวกล้องเนี่ยนะคะซึ่งเป็น
ครับ
ข้าวที่เราใช้ส่งออกหลักๆเนี่ยนะคะซึ่งตลาดส่งออกข้าวของเราเนี่ยนะคะก็แล้วแต่ตลาดแต่ละตลาดก็นำเข้าข้าวไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ
ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ว่าสำหรับตลาดส่งออกข้าวไทยที่สำคัญใน10เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็อันดับหนึ่งเนี่ยก็จะได้แก่ประเทศอินโดนีเซียนะคะซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะนำเข้าข้าวขาวแหละนะคะข้าวที่อินโดนีเซียนำเข้าไปทั้งหมดเนี่ยนะคะตั้งแต่10เดือนแรกเนี่ยนะคะก็สูงถึง 1.12 ล้านตันนะคะซึ่ง เพิ่มขึ้นเกือบ 6% นะคะจากปีที่แล้วนะคะ ตลาดที่2ที่สำคัญก็คือตลาดอิรักนะคะซึ่งก็นำเข้าข้าวขาวเหมือนกันนะคะ
ครับ
ก็นำเข้าไปถึง 950,000 ตันนะคะซึ่งก็เพิ่มขึ้นมากๆเลยนะคะก็คือ 23.38% ตลาดที่3คือแอฟริกาใต้ค่ะซึ่งส่วนใหญ่แอฟริกาใต้ก็จะนำเข้าข้าวนึ่งนะคะ นำเข้าข้าวไป 720,000 ตันนะคะในปีนี้นะคะแล้วก็คิดเป็นสัดส่วนประมาณ 8.62% ส่วนอันดับที่4อันนี้น่าสนใจมากก็คือสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยนำเข้าข้าวหอมมะลิแล้วก็ข้าวหอมไทยเนี่ยนะคะซึ่ง10เดือนแรกเนี่ยนำเข้าไปแล้วเนี่ยประมาณ
ครับ
700,000 ตันแต่ว่านำเข้าเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะคะสูงถึง 20.69% เลยทีเดียวแล้วก็ยังเหลืออีก2เดือนหลังนะคะซึ่งทางกรมการค้าต่างประเทศเราก็คิดว่าในอีก2เดือนหลังเนี่ยจับตาดูอยู่ว่าสหรัฐอเมริกาเราจะทะลุไปจนถึงกี่เปอร์เซ็นต์ในจนถึงสิ้นปีนี้นะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็อันดับที่5ค่ะก็จะเป็นฟิลิปปินส์ค่ะซึ่งนำเข้าข้าวขาวนะคะเป็นส่วนใหญ่ก็นำเข้าข้าวเราไปประมาณ 490,000 ตันนะคะก็อันนี้บวก 250% เลยทีเดียว
ครับ
นะคะแต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นสัดส่วนที่ 5.87% เมื่อเทียบกับการส่งออกข้าวทั้งหมดของประเทศไทยนะคะ
ครับเรียกได้ว่าทั่วโลกนะครับที่นำข้าวจากไทยไปปริมาณก็เพิ่มมากขึ้นแล้วราคาล่ะครับราคาข้าวส่งออกแต่ละชนิดปรับตัวดีขึ้นแค่ไหนครับเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาครับ
ถ้าเรียนกันตามตรงนะคะก็ว่าไม่เพียงแต่ปริมาณการส่งออกข้าวไทยที่เพิ่มขึ้นนะคะก็เรียกได้ว่าราคาข้าวปีนี้ก็เรียกว่าเป็นปีทองเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าราคาข้าวสารส่งออกสูงขึ้นซึ่งมันก็จะสะท้อนให้เห็นราคาถึงข้าวเปลือกในประเทศด้วยนะคะ
ครับ
โดยปี 67 เนี่ยนะคะราคาเฉลี่ยส่งออกข้าวไทยทุกชนิดนะคะในช่วง10เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะ ข้าวหอมปทุมธานีหรือว่าข้าวหอมไทยนะคะราคาปรับตัวสูงขึ้นถึง 25% เลยทีเดียวนะคะ อันนี้ดูจากราคา FOB price นะคะของราคาเฉลี่ยจากสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะคะถ้าเกิดแยกเป็นรายประเภทนะคะขออนุญาตให้ตัวเลขเพิ่มเติมนิดนึงนะคะก็ข้าวหอมมะลินะคะถ้าเป็นข้าวใหม่นะคะก็จะมีราคาส่งออกเฉลี่ยอยู่ประมาณที่935เหรียญสหรัฐต่อตันนะคะซึ่งเพิ่มขึ้นประมาณ 8% นะคะ
ครับ
ข้าวหอมปทุมหรือว่าข้าวหอมไทยเนี่ยนะคะก็ส่งออกเฉลี่ยอยู่ประมาณ875เหรียญสหรัฐต่อตันนะคะ ข้าวขาวนะคะมีราคาส่งออกเฉลี่ยนะคะอยู่ที่603เหรียญสหรัฐต่อตันนะคะแล้วก็มีข้าวนึ่งค่ะที่ราคาเฉลี่ยส่งออกประมาณ601เหรียญสหรัฐต่อตันนะคะเพิ่มขึ้น 10.89% เลยทีเดียวค่ะถ้าข้าวสารส่งออกนะคะก็10เดือนแรกที่ผ่านมานี่ราคาดีมากๆราคาขึ้นไม่ต่ำกว่า 10% เลยนะคะ
ครับ
สำหรับราคาข้าวส่งออกเนี่ยนะคะก็สะท้อนมานะคะแต่เป็นราคาข้าวเปลือกนะคะที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่สูงขึ้นเช่นกันนะคะ
ครับนี่ก็เป็นราคานะครับที่เรียกได้ว่าราคาดีทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ราคาส่งออกก็สะท้อนกลับมาที่ราคาในประเทศที่ทำให้ ราคาดีตามไปด้วยก็เป็นผลดีกับพี่น้องเกษตรกรของเรานะครับผมอย่างที่เราส่งออกไปแล้วปีนี้10เดือนก็8ล้านตันแล้วประมาณนี้นะฮะทั้งปีนี้น่าจะทำได้ตามเป้าหมายที่เราได้ตั้งเป้ากันเอาไว้จะถึงไหมครับท่านครับ
สำหรับการคาดการณ์เป้าหมายการส่งออกปี 67 นะคะจริงๆเมื่อต้นปีนะคะกรมการค้าต่างประเทศแล้วก็สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยนะคะคาดการณ์เอาไว้ว่าเราจะส่งออกแค่ 7.5 ล้านตันเองนะคะแต่ว่าพอดูตัวเลข
อืม
10 เดือนแล้วเนี่ยนะคะเราก็คิดว่าจะทบทวนแล้วก็ประเมินใหม่แล้วเนี่ย10 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราส่งออกไปแล้ว 8.35 ล้านตัน
ครับ
แล้วก็คิดว่า2เดือนท้ายเนี่ยผู้นำเข้าข้าวก็ยังมีความต้องการนำเข้าข้าวอยู่เพราะว่ามีทั้งเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่แล้วก็ไปจนสืบเนื่องไปจนถึงเทศกาลตรุษจีนนะคะก็คิดว่าปริมาณข้าวที่เพิ่มขึ้นของไทยแล้วก็คุณภาพที่ดีของเราเนี่ยนะคะก็คงจะส่งผลให้ในปีทั้งปี 67 เนี่ยปริมาณส่งออกข้าวไทยเนี่ยก็มีแนวโน้มมากเลยค่ะว่าจะสูงถึง9ล้านตันค่ะ
ครับครับ
แล้วก็สำหรับมูลค่าเนี่ย คิดว่าก็น่าจะได้ถึง เกือบ 230,000 ล้านบาทในปีนี้เลยค่ะ
นะครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเพราะว่าตั้งเป้าไว้ 7.5 ก็ตอนนี้เกินเป้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับแผนส่งเสริมแล้วก็ผลักดันการส่งออกข้าวในปีหน้ากันบ้างทางกรมเนี่ยจะมีแผนส่งเสริมแล้วก็มีกิจกรรมอะไรที่สำคัญบ้างครับ
ค่ะสำหรับปีหน้านะคะทางส่วนกลางเนี่ยเราก็อาจจะมีการคาดการณ์นะคะว่าปริมาณการส่งออกข้าวไทยเนี่ยมีแนวโน้มที่จะลดลงจากปี 2567 นะคะก็เนื่องจากว่าประเทศอินเดียเนี่ยนะคะมีผลผลิตข้าวปริมาณที่มากแล้วก็กลับมาส่งออกอีกครั้งหนึ่งนะคะมีสต็อกข้าวที่อยู่ในระดับสูงด้วยนะคะแล้วก็มีราคาส่งออกข้าวที่ต่ำกว่าไทยค่อนข้างมากเลยทีเดียว รวมไปจนถึงผลผลิตข้าวโลกเนี่ยมีแนวโน้มที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะสำหรับประเทศผู้ผลิตข้าวเนี่ยนะคะแล้วก็ภัยแล้งก็คลี่คลายไปในปีนี้นะคะก็คาดว่าประเทศผู้นำเข้าข้าวนะคะก็อาจจะนำเข้าข้าวปริมาณที่ลดลงนะคะทำให้การค้าข้าวโลกในตลาดโลกเนี่ยในปี
ครับ
2568 ปีหน้าเนี่ยมีการแข่งขันที่สูงแล้วก็ปัจจัยด้านราคาเนี่ยก็จะมีผลอย่างมากในการตัดสินใจ ของผู้นำเข้านะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะกรมการค้าต่างประเทศนะคะกระทรวงพาณิชย์นะคะเราก็ยังมุ่งที่จะส่งเสริมแล้วก็ผลักดันการส่งออกข้าวไทยในปีหน้า อย่างแข่งขันต่อไปนะคะเราก็พร้อมที่จะร่วมมือกับภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐในหน่วยงานอื่นๆด้วยนะคะ กิจกรรมที่เราคิดว่าจะทำนะคะสำหรับปี 2568 นะคะก็ไม่ว่าจะเป็นการกระชับความสัมพันธ์แล้วก็การจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ข้าวไทยในประเทศคู่ค้าข้าวที่สำคัญนะคะส่วนที่2นะคะเรื่องของการส่งเสริมแล้วก็ประชาสัมพันธ์ในพวกงานแสดงสินค้าต่างๆนะคะแน่นอนงานไทเฟกเราก็ยังต้องร่วมนะคะแล้วก็มีงานแสดงสินค้าในต่างประเทศที่สำคัญที่เราอยู่ในแผนงานของเราเรียบร้อยแล้วนะคะอีกเรื่องค่ะเป็นเรื่องที่เราเนี่ยทำในประเทศของเราเองนี่แหละแต่เป็นการพาผู้นำเข้านะคะที่สำคัญเนี่ยให้มาเห็นข้าวไทยมาเห็นศักยภาพข้าวไทยแล้วก็เชิญผู้เชี่ยวชาญในวงการข้าวโลกมาพบปะแลกเปลี่ยนข้อมูลสถานการณ์แล้วก็เอาแนวโน้มตลาดข้าวโลกเนี่ยมาสู่ในตลาดในประเทศเราเลยนะคะก็คือการจัดงานประชุมข้าวนานาชาติหรือว่า Thailand Rice Convention TRC 2025 นะคะซึ่งก็จะเป็นโอกาสอันดีนะคะที่จะให้ผู้นำเข้าข้าวจากทั่วโลกเนี่ยนะคะมาพบกับผู้ส่งออกข้าวไทยของเราซึ่งเราก็คาดหวังนะคะว่าจะเป็นเวทีที่ทำให้เกิดการเจรจาธุรกิจแล้วก็พัฒนาไปสู่การตกลงซื้อขายข้าวของไทยไปยังทั่วโลกต่อไปก็เรื่องต่างๆเหล่านี้ค่ะก็เป็นเรื่องที่กรมการค้าต่างประเทศก็คิดว่าจะจับมือร่วมกันไปกับทั้งภาคเอกชนแล้วก็เกษตรกรไทยค่ะ
เห็นแผนตามที่ได้กล่าวไปนะครับน่าดีใจนะครับเพราะว่าทั้งหมดนี้ก็ทำเพื่อพี่น้องเกษตรกรของเรานั่นแหละนะฮะปริมาณข้าวที่ส่งออกไปเพิ่มขึ้นราคาข้าวที่ปรับตัวสูงขึ้นก็จะส่งผลดีกับอุตสาหกรรมข้าวไทยของเรานั่นเองนะครับเมื่อส่งออกดีราคาก็ดีราคาในประเทศราคาซื้อข้าวเปลือกก็ดีพี่น้องชาวนาก็ได้ประโยชน์เต็มที่เช่นเดียวกันนะครับผมวันนี้ขอขอบคุณท่านอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศนะครับ